สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบาทาครับนับมือโกไปหนาเงินสีใส่กระแห้งหลายพี่น้องครับ อัปเดตครับทีมรถบัสเฮ้ามาฮอดแล้วครับที่พักแรมครับ วัดบ้านหนองไห้ครับเปลี่ยนจากวัดบ้านกอครับ มาอยู่บ้านหนองไห้ครับเดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีครับ แม่ลำไยเพิ่งเข้ามาครับ ป๋าโกกับป๋าเอกจอดแต่เกือบ เกือบชั่วโมงหนึ่งแหละครับพี่น้อง พอดีทีมงานน่าจะแวะปั๊มปตทซื้อกับข้าวกับน้ำครับผมแวะแล้วก็เลยออกมาก่อนครับ ครับ ไล่เลียกันเข้ามาเลยแหละพี่น้องครับทีมงานคาราวานมื้อนี้ที่พักแรมเราคือวัดพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปพาไปเบิ่งว่าลูกๆอยู่กันจังไดแนวใด โอ้มีเตือมาครับผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ มีเตือมาครับผู้ใดเนาะ ผู้ใดโทรหามีเตือเนาะ แม่ก๋วยเตี๋ยวมาล่ะนี่พี่น้องเอ้ย เตี๋ยวเรือเตี๋ยวเรือเตี๋ยวเรือ ธนดล โอ้ โอ้เตี๋ยวหยังนี่เรือ โอ้โหลดหมูเนื้อ หมู หมูอุดอุด
มาโดน
ไปรีสอร์ทรีสอร์ท รีสอร์ทเลย ระดับเสียฟุก โอ้ยอีฟุก
จ้าเนี่ยมาไล่เข่าสามมือฟังอยู่
โอ
ฟังอยู่แต่ขอเพื่อนขอสองบาทไม่ให้
้ เออ
ว้ายให้เด้อค่ะ
ขายหนามันเลย
ให้สองบาท ขอสองบาทไม่ให้
ให้นาเด้อค่ะ
เอาไปเฮ็ดหยังลูกสองบาท
ฮะ
เอาไปเฮ็ดหยังสองบาท
น่าเงินหนูบ่เงินหนูบ่พอ
มันบ่พอสองบาทขอสองบาทมันบ่ให้ โอ้ยลูกสาว มันคือด่วนทันใจแต่อิ่มแล้วบ่ลูก คนสวย โอ้แสดงมันแซ่บแห้งเลยนี่ กูว่าที่กินคือสิบ่สั่งดอกคำว่าซั่น ฮะ แซ่บหลายบ่
กินน้อย
โอ้ยบัดนี้ ของเล่นพี่น้องเบิ่งเทียกินหน่อยๆพี่น้องนี่ครับหลักฐานครับ ทนโทเลย อันไหนนี่เบิ่ง
ขนม
เอามา พอสิเบิ่ง โอ้ยว่ามันกิน นนได้เนี่ย วันนี้น้องปายจะไปนอนรีสอร์ทไหนเนาะ ห้องละเท่าไหร่ลูกพันสอง
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบแอร์กี่บ่ แอร์กี่ แอร์กี่
อะไร
<laughs> มึงก็ผวนที่ล่ะ
อะไร
แอร์กี่ แอร์กี่
ตลก
โอ้ใส่สูทสีชมพู โอ้ย
สีชมพูหวานแหววครับ
หวานแหวว
ไปรีสอร์ท
หวานแหวว
เปิดรถดิ
เพิ่งอาบน้ำเสียซักผ้าเสร็จ
โอ้พอมึงเมื่อบ้านแล้ว
มาโทรดิ
พอมึงเมื่อบ้านแล้ว
มาโทรดิก็รอพี่มาถึงจะเรียกนี่ไง
ยุ่งใดกินแนวใดแนวใด นอนนี่คืนหนึ่งมื้ออื่นเช้าจังว่ากัน
มื้อเช้าเที่ยงสิมาให้ น้ำพาแล้วอยู่โดนแล้ว
ไปยังไง เอาไปเบิ้งเนี่ย
ว่ามันก็ใส่ใส่สีเดียวกันบ่
โทรได้บ่ล่ะเบอร์ยัง
ฮะมันก็ใส่สีเดียวกันบ่
ไม่ได้นัดกันเนอะค่ะ
โอ้ย
ลืมเมือง
อีก็ยี่ปายอีพวกก็ยี่ปาย
ลืมเบอร์เบอร์หรือยัง
เบอร์
บอกมามันโชว์ได้บ่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
อยู่ใส่ไงสีเกียรติบ่
แปดเก้าเจ็ด
สองหนึ่งแปดสอง
สองหนึ่ง แปดสอง คือสีเดียวกัน ยังแต่กางเกงแล้วคันน่ะ
เก่งในมึงมึงเบิ่งเก่งใน
ว้าย
เก่งในมาเบิ่งสีเดียวกันบ่
แดง
กูจะสีดำ
ว้าย
ติดเหลือง
ไปเองงานเองของเรื่อง
เอาพี่น้องมาเบิ่งหม่องนอนบัดนี้จังใดอยู่จังใดกินจังใด โอ้ห้องกระจกอย่างดีเถอะลูก มีแอร์บ่ <laughs> แอร์พัดลมบ่ มันมันมันก็สิเย็นอยู่แล้วว่าบ้านปูนตึกปูน เอ้าปิดกันความร้อนเข้ามาดีอยู่พออยู่ได้อยู่ลูก โอเคซิกาเรตอยู่ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลย ที่พักครับ จะน้อยอาหารการกินกันมาดอกเป๊กๆปักๆ ครับที่พักแรมห้องคืนนี้ครับพี่น้องครับ มื้อนก็สิแม่นช่วงบ่ายๆแหละพี่น้องจังสิอพยพไปวัดบันคอครับ โอ้มีฮอดโซฟารับแขกก็มีแหมโอ้ย อีสาม ลูกสาว เขาให้พักกี่กี่ที่ลูก หมองพักได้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 จักทีครับแบบนี้มีมีมีอันเดียวบ่
แม่ก็ถ้าเป็นสาระแบบมีกำนันอย่างนี้แต่เขาก็พักได้เบิดแล้วในวัด
บ่ เดี๋ยว
ครับผมมอง
นั่นน่ะตรงนั้นสิตรงนั้นสิเป็นโล่งๆเนาะใต้จังซี่เนาะ ไปเบิ่งอืม เนาะตัวนี้มันมันปิดไปเลยเนาะ พี่น้องมาเบิ่งคอนโดนี่บัดนี้เมื่อกี้นี่มองกี้นี่ดีครับ มีกระจกลมแดดสิบ่เข้าแล้วอีกอย่างหนึ่งพื้นปูนแล้วก็ข้างบนเป็นซังเป็นเป็นกระเบื้องครับก็น่าสิโอเค
เมื่อนั้นไม่ยืนอยู่ข้างโบสถ์อยู่
ตัวนี้ก็สิมี ตัวนี้ก็สิโอเคอยู่แต่ว่าก็สิมีลมร้อนเข้าจักหน่อยครับ
โอ้ยมองที่ว่าสู้ฟังดอกแม่เลยท่าน
โอ้พอปัญญา
มันถาดเต็มนี่เลย
โอ้จัดละตัวนี้
อันนี้มันวัด
แมมแมม
วิหารก็ประมาณนี้ถามมาเขาก็บ่มี
เนี่ยตัวนี้ที่มันสุดยอดนี่โอ้
สุดยอดดอกสุดยอด
มันก็สิสูงไปนี่ก็สิสุดยอดแค่นั้นตัวเนี่ยนี่แหละนี่ก็สุดยอดพระอาจารย์เพิ่นเอามาห้อยไว้บ่ฮะบ่แม่นเพิ่นเลี้ยงลิงนำบ่อยู่นี่เบิ่งดีๆเด้อฮะกล้วยหยังเนาะเนาะน้ำว้าบ่อาจารย์ คือบ่นี่ครับ นี่คือหลังที่สองหมองที่สองบ้านพักครับห้องพักในข้างล่างนี่ครับโอ้ยยอดดังหลวงพ่อใจดีมากเลยน้ำในฟืนไฟอุดมสมบูรณ์ โอ้ย <laughs> แหม่
ในบ้านน่ะมันบ่ไหลได้ไหลแต่อยู่วัดน้ำ
แน่อยู่นี่เป็นเป็นเป็นปั๊มปั๊มบาดาลของเขาเองนะพ่อเนาะ
แม่น
อ๋อวัด
เป็นปั๊มได้
ครับวัดบ้านนาให้
แล้วมันใส่ได้อยู่ดอกเด้อ
ห้องห้องน้ำที่ครับ ครับผม อันใดบ่สมควรกับบอกเด้อพ่อ บอกเลยบอกเล็กหน่อย
อยากถึงว่าไปแต่พระนะ
ครับ
โยมใส่แล้ว
บอกเขาเลยครับ
บ่พ่อจะได้ก็บอก
ครับผมบอกเลยครับ บอกทีมงานมันไปเลยอ้าวอันนี้ อันนี้สร้างขึ้นเองเลยครับพี่น้องครับ อันนี้สร้างขึ้นเองเลย สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
เฮ็ดหยังน่ะลูกเขาบ่กดเสียวไปใส่น่ะกดขาลงกดเล็กออก
อันนี้สลาเมนเอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ เดียดสถานที่พักแรมคืนนี้ของลูกๆครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ คืนนี้เราพักแรมกันที่นี่ครับ วัดบันพ้องให้ครับไกลๆบ้านอีหลาอุ้งอิงอุ้งอิงพี่น้องครับผมโอ้อันนี้ก็เงียบสงบครับ เงียบสงบเนี่ยครัวเขามาอยู่ดีครับ เงียบสงบ ครับพี่น้องครับอ้าวคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ